ทำอะไรคะวันนี้
นี่ก็ก๋วยเตี๋ยวเนื้อครับผม
อันนี้ไม่มีสมุนไพรเหรอคะ
ไม่ไม่มีครับใส่ใส่ใส่ข้างในมาแล้วครับ
อัน
เรียบร้อย
อันนี้รออะไรคะ
นี่ก็รออัดรายการ
อ๋อรออัดซุปเปอร์หม่ำครับอันนั้นเขากินก๋วยเตี๋ยวเนื้อกัน ผมไม่ผมไม่ไม่ไม่กินเนื้อ
ค่ะ ทำไมอ่ะ
ดูดดูดเนื้อ
อุ๊ยคนนู้นรออะไรคะ
ก็รอเรือ
อืม
นี่รอดูก็กินเนี่ยโอ้โหไม่ใช่หมูไง
นี่ก็ ลวกครับผม ลวกแล้ว
ลวกวิธีลวกนะคะ
เปิดเลยพี่เปิดพี่เปิด
ครับมีสองหม้อ
เปิดหน่อย เปิดมาเปิดหน่อย
พูดจริงพูดจริงพูดจังเลยอะชอบจ้าบะหมี่โลงอย่างนั้นอย่างนี้นี่มาเห็นมาเห็นแล้ว
แฟนกาแฟ กาแฟครับผม
นี่บะหมี่มาอยู่นะ
นี่ฮะ
นี่
นี่ยังหมามากเลยลง
เห็นแล้ว
วุ่นวายมากเลยอ่ะ
กาแฟครับผม
อ่ะ
โอ้ยเดี๋ยวทุกคนทุกคนทุกคน
พี่ปืน
ห้องแคบไปใช่ไหมเนี่ย
เอามันแค่ใส่มะนาวใส่มะนาวนั่นน่ะ
ห้องไม่แคบหรอกครับคนมันเยอะ
เอาออกไปบ้างสี่คนน่ะ
อืม
เอาใครออกดีว่า
มันออกไม่ได้เนี่ยมันรวมกลุ่มมันรักกันแล้วอ่ะ
อุ๊ย
มันเหมือนครอบครัวแล้วอ่ะ
อุ๊ย
ใช่ครับใช่ครับใช่
อ่าแล้วก็เหมือนมีใครอยากจะออกจากรถเพราะมันไม่มีใครออกหรอกมันมันเหมือนครอบครัวแล้วใช่ป่ะล่ะเอาเงียบไอ้สัตว์
อยู่มากี่
อยู่ด้วย
ปีแล้ว
อยู่ด้วยกันแล้วครับเหมือนครอบครัวเดียวกันนั่นแหละเออเอ๊ะอาจารย์ตื้อไปไหนอาจารย์ตื้อเหรอ
เรียกเฮงมาไปเรียกเฮงมาให้หน่อยสิ
พี่ขอสิบบาท
เฮง
เอาสิบบาท
เฮงกินข้าวยังไม่รู้ยังไม่ยังไม่น่าจะได้กิน
ช้อนหน่อยช้อนหน่อยขอช้อนหน่อย
เดี๋ยวตามไปกินดีกว่า
ดูเอาอะไร
เอาข้าว
เฮ้ยเอาจานมาเอาจานนี้ใช่ไหม
ได้ได้
กูให้เงินไหนอ่ะ
อยู่ห้องโน้นพี่ประตูสิบเก้าที่พี่อยู่เมื่อกี้
อ่ะพี่โต
เอ้าเหรอ
จ้ะจ้ะ
อ๋อตรงนี้ตรงนี้
เอาเอาเอาสิบบาทพอสิบบาท
พอแล้วบอกนะด้วย
ไปไปนะพี่ไปนะ
เอาอีกไหม
อ่านิดหน่อยพอพี่
เอาเอาอีกไหม
โอ้ยเยอะมากเลย
โอ้โอเคครับผม
กำลังดีนะ
โอ้ย น้ำตาลเหรอ
น้ำตาล
เอามากินหวานเหรอเราอะ
เป็นคนหวานอยู่แล้วไง
อุ้ยตาก็หวาน
ใช่ ตาก็หวาน
โอ้กินหวาน
ตาก็หวาน
เออ ชีวิตก็หวานหวาน
หวานหวานใช่อืมใส่มะนาวหน่อยนึง
เปรี้ยวก็เปรี้ยวก็เปรี้ยว
นี่
ทุกอย่างสุดพลังหมดเลย
อยู่เลย อยู่แล้วครับ มีน้ำปลาก็น้ำปลาวิกกี้หม่ำนะครับ
โอ้ยค่ะ
เราจะเปิดตัวเร็วๆนี้
โอ้ย
ครับพี่
ครับ
โอ้ย
นี่น้ำปลาวิกกี้หม่ำ
โอ้ย เมื่อไหร่จะได้กินเนาะน้ำปลาพริกขี้หม่ำเนี่ย
เดี๋ยวกำลังมากำลังมารอแป๊บอืม
เออ
ก็ลืมใส่ลูกชิ้นว่ะ
เนื้อกับหมูผสมกันเหรอ
เอาอีกไหมพี่
มา
พอไหม
ไม่ผมกินนี่เลยไม่กิน
จริงๆ แล้วก็ไม่ได้อยากจะมาทำงานเท่าไหร่หรอกเนี่ย
มากินกัน
ดูลักษณะเนาะ
อืม
หาที่กินข้าวอ่ะ
อืม
แต่มีบางคนกินเสร็จแล้วก็กลับนะพี่
ข้าวถ้วยหนึ่ง
ใครวะ
นั่นน่ะ นั่นน่ะ พี่พออิ่มปุ๊บ ไปแล้วไปธุระนู่นนี่นั่นอะไรไม่รู้ เนี่ย
บอกเขาทั่ว
พี่จริงๆมันก็เสียค่าสวอปฟรีนะพี่นึกออกว่าคนนั้นน่ะ
ประตูแหละ ข้าวตัว
เออ
เออ
พี่เขาจะปัด
เสียค่าสวอปฟรีๆมากินข้าวอ่ะ
เออห่อข้าวไปด้วย
เออ
วันนั้นก็เอาน้ำปลา โอ้โห
ใส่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 
กินแห้งเหรอคะ
กิน
แดง
นี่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 
แห้ง
แดงแดง
อ๋อ ถึงว่าต้องเข้มข้นกินแห้ง
อ่ะไปไป
เอ้ย น้ำก็ต้องเป็นน้ำเวิร์กพอยต์นะคะ
ครับเวิร์กพอยต์หมดแล้วครับชีวิตจิตใจก็เวิร์กพอยต์ครับ
อุ้ยรักมาก
อืม
บอสยุงข้าวดูกินดิอ่ะ
อืม
ทำตั้งเยอะตั้งแยะกินแค่เนี้ย ให้ดูดิ
อืม
ทำตั้งแต่เมื่อวานแล้วทำที่บ้าน
นู่นให้คนนู้นเขาเข้ามาด้วยเขาเข้าไม่ได้น่ะ ยืนรออยู่นั่นน่ะ มาฝั่งนี้เลย
เอาตักเลย
โอเคนะครับ
ครับ
โอเคครับ อ่ะโอ้ย
เอามา
โอ้ย
น้ำเลยน้ำเลย
โอ้ย อืมโอ้โอ้
เอาล้างเลย
กินผักเยอะมากค่ะ
อืม
ตาล่ะคะ
เอาแดง
โอเคนะ
อืม
บ๊ายบายทุกคน
ครับสวัสดีครับ
รีบกินแล้วก็รีบไปทำงานนะคะ